พี่กำธรขออีกทีขออีกที
ขานี้ไม่รู้ว่าทั้งตัว
เอาทางนี้ก็ได้เออเออเป็นคนที่ไหนนี่
คนกระบี่อ่าวลึก
คนกระบี่อ่าวลึก
อ่าวลึกใต้
มาอยู่นี่นานยัง
นี่มันเพิ่งอยู่ได้สองปีนี้เนี่ย
สองปีนี้แหละ
เออ
เดี๋ยวถามอีกรอบ ตอนที่เขามุงมุงกันเนี่ยเราคิดอะไรอยู่
ที่เขามุงดูใช่ไหม
ไม่เขามุงมุงกันอยู่ตรง
ตรงนี้เขาเขามาซื้อผ้าเลยเขามีใครไม่ไม่มีใครกล้าเข้ามามองดูเขาจะมุงดูผมเลยอย่า อย่างนั้นผมก็หิ้วไปที่ประตูตรงนู้นเลย เดินหิ้วไปแล้วก็ผมว่าถ้าปิดประตูแล้วผมเลยยกขึ้นมาดูเอาสายม่วงรุมถุมหมดเลยแล้วมีอะไร มัดกับ ตัวสัตว์นี้อยู่ถุงนึงผมว่าฮะผมเลยตัดสินใจไหนก็ไหนไหนแล้ว ตายก็ตายคนนี้ดีกว่าอยู่ตั้งตรงนี้ผมเลยวิ่งผ่าร้านไปตั้งมาฝ่ายนู้นเลย แล้วก็โทรตำรวจมาแล้วก็เขาบอกว่าระเบิดไม่ขีดผมสบายใจนิดนึงระเบิดระเบิดไม่ขีด
อืมแล้วแล้วแล้วตอนนั้นมีใครด่าไหมว่าไม่กลัวตายแล้ว
มีพวกเพื่อนแล้วว่า ไม่กลัวตายเหรอ ตายอันผมแล้วผมบ้านแล้วจะทำยังไงตรงนู้นมันคนมันเยอะ แล้วให้ให้กูทำยังไงนี่พูดอย่างนี้เลยผมพูดแบบถ้าพูดแบบใต้นะแล้วกูทำยังไงนี่กูพามันตรงนี้เลยถึงถึงนี้แล้วนี่
แล้วไม่กลัวเหรอ
แล้วกูทำยังไง
กลัวไหม
กลัวกลัวเลยผมว่าระเบิดตอนไหนผมตัดปัญหาเลยเอาไปตั้งไว้ที่ข้างถังสีนั้นเลย
เออ
ผมดูตั้งนานก็เห็นมันไม่ระเบิดผมเลยกลับบ้านเลยวันนั้น
เออแล้ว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 ตอนถือถือไปไม่ไม่คิดว่ามันจะ
คิดเลยผมว่าตอนไหนตอนไหนตอนนี้ว่าตอนวิ่งแมนตอนไหนตอนไหนจะระเบิดตอนไหนจะระเบิดเตรียมตัวไว้เลยเตรียมใจไว้แล้วตายก็ตายไปเลย
อืม
คนไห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 นก็ตั้งใจไว้แล้วมึง
อืม
ยาวไปเลย
ตอนตอนนั้นใจมันเต้นยังไง
เต้นตึกตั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 กผมม่วงนุ่มผมไม่ได้คิดอะไรเลยในวันนั้นม่วงนุ่มผมมันเลยคิดอะไรไม่ออก
ไม่มีใครห้ามมั้ย
แล้วใครห้ามมันแล้วผมคนเดียวนี่ แล้วเพื่อนก็อยู่อยู่อยู่ที่ป้อมเนาะ
อ๋อ
แล้วอยู่ผมคนเดียวมาดูแล้วก็ผมพาวิ่งไปที่ป้อมเลยพวกนี้เอามาทำไมพอรู้ว่าเป็นตำรวจระเบิดเอามาทำไมว่าอย่าแล้วกูทำยังไงตั้งนี้คนมันเยอะดิ
ดีดีดีใจไหมพอเราทำดีแล้วมีคนเห็นค่าเรา
ผมว่าก็รู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าดีขึ้นมากมายเลยอย่างนี้ก็โอเคเลย
สิ่งที่เราทำไปมัน
มันมีคุณค่าสำหรับตัวเอง ที่ว่าในทำในสิ่งที่ว่าดีแล้วคิดแล้วว่าถูกต้อง โอเคเลยอย่างนั้นผม
อืม
ผมไม่ใช่นึกว่าอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ได้หวังอะไรเลยนี่ทำมันนั้นคือทำนึกไงหวังย้ายแขกตรงนี้ก็เจ็บหรือว่าตายอย่างเดียวนี่พาวิ่งมาอย่างเดียวเลย คือตัดปัญหาให้พ้นไปเลย แต่พอรู้ว่าเป็นระเบิดไม่เขตผมก็หวังอกไปเลย ผมก็เลยกลับบ้านเลยวันนั้น
รู้ไหมว่าตัวเองดังแล้ว
ผมไม่รู้เรื่องผมตอนผมบอกว่านี่ไปตรงไหนเลยก็ว่าดังไงเหล่าดังไงเหล่าผมงงมันเลย
อืม
ยอมเลย
อ่ะทำดีต่อไปสู้ต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้ครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณมากครับ